สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เย่กลับมาแล้วนะคะกับต๊ะต่อนยอน STYLE by ติ๊กมิสเตอร์ทีมนั่นเองนะคะโอ้โหขอบอกไว้ก่อนเลยนะ ในอาชีพของอีฉันนะเป็นนักร้องมาไม่คิดเลยนะว่าจะมีวันนี้คือวันที่อีฉันจะต้องมาชิมอาหาร เป็นอาชีพที่ไม่คิดไม่ฝันว่าจะต้องมาทำนะคะ ในยุคนี้แล้วไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันนะว่าวันนี้นะฉันจะต้องมาสัมภาษณ์ร็อกเกอร์ ระดับต้นๆของเมืองไทยของเรานะคะ สวัสดีพี่แมวค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จริงๆพี่ไม่คิดเลยว่าวันนี้มัน จะมีแบบนี้ด้วย
เอาจริงๆพี่ก็ไม่คิดเลยเหมือนกันว่าพี่จะมีวันนี้คือมาเปิดร้านอาหารจีน
ค่ะ
คือจากบล็อกเกอร์ที่เขาบอกว่าคิดว่าเราน่าจะไปเปิดผับเปิดแบบว่าเป็นร็อก
เปิดร้าน เหล้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ร้านเหล้าเปิดผับที่แบบว่ามีเพลงร็อกเพลงอะไรปรากฏว่าเปิดร้านอาหารจีน
โอ้แล้วคือส่วนตัวเป็นคนชอบทานอาหารอะไรคะ
คือเราเป็นคนชอบเที่ยวแล้วก็หมายถึงไปกับครอบครัวไปเที่ยวต่างจังหวัดเรื่องกินเรื่องเที่ยวมันมาด้วยกัน
อืม
เวลาไปต่างจังหวัดเราก็จะเสาะหาของกินอะไรเงี้ย
ค่ะ ว้าว
ก็เลย ชอบทานนะสังเกตเห็นว่ามันมาแล้วเหมือนกัน
ไม่เป็นไรพี่ตามวัยตามวัยนะคะ ตามวัยเขาเรียก
วัยนี้หมายถึงว่าวัยรุ่น
วัยมีอันจะกิน
อ๋อโอเค
<laughs> แต่วันนี้เราจะต้องไม่คลีนค่ะ
cheat day
cheat day 1วันละกันเพราะว่าวันนี้นะ
ครับ
มาร้านพี่แมวทั้งทีแล้วต้องชิมทุกอย่างที่เขาจัดมาวันนี้เลยนะคะร้านนี้ชื่อว่าร้าน
ครับ ติ่งไท้ฝูครับ
แต่วันนี้เรามีเมนูที่เราไม่เคยกินแล้วก็ไม่ได้กินบ่อยๆ แล้วก็พี่แมวก็แนะนำว่านี่ต้องกินเมนูพวกนี้เลยนะจัดว่าเด็ดนะคะเดี๋ยวเราให้พี่แมวไปอธิบายดูว่าวันนี้มีอะไรเด็ดบ้าง
ครับ ครับ ผมแนะนำเนี่ยฮะถ้ามาคนเดียวทาน เรียกว่าหัวสิงโต
หัวสิงโต
ฟังดูแล้วมันเหมือน เอาสัตว์สงวนมาทำอาหารไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะ
ไม่ มันเป็นแบบว่าเป็นหมูใช่ไหมคะลูกกลมๆนะคะ
ใช่ครับแล้วก็ปั้นเป็นกลมๆแล้วก็หมักนะฮะด้วยน้ำซอสพิเศษของทางร้านที่เราทำขึ้นมาเอง
ป้าหนุ่ม
อาหารเมนูของเราส่วนใหญ่จะเป็นสูตรที่คิดขึ้นมาเองแล้วก็หมัก ซอสอะไรกันเองทำกันเอง
เดี๋ยวชิมหัวสิงโตก่อนเลย
มามามา
มา
มาเดี๋ยวเราตักให้
ตักให้หนูหน่อย ไหนดูซิเป็นไงหัวสิงโตอ่ะ
นะฮะมันจะเป็นลูกแบบนี้นะฮะน้ำมันอร่อยฮะ คลุกกินกับข้าว ชอบกินผักป่ะครับ
งานนี้เราคงไม่ต้องข้าวแล้ว <laughs> เพราะเมื่อกี้เรากินไปโต๊ะหนึ่งแล้วพี่ ว้าวหัวสิงโต โอ้ มันคล้ายๆมีดบอลนะพี่นะ
ใช่ครับใช่ใช่
โอ้
ผมแนะนำให้ผ่าครึ่งนะครับอย่าอมไปทั้งลูกนะฮะ ผมไม่อยากให้ติดคอ
<laughs> จะอมอยู่เลยนะ
<laughs>
กินน้ำก่อนดีกว่านี่
ครับน้ำอร่อยครับ เพราะว่าเราหมัก
อืม อร่อย มันเหมือนจับฉ่ายอันนี้เป็นคนชอบกินจับฉ่ายนะ
ครับ
แล้วจับฉ่ายอร่อยก็แบบหากินยากนะ
แต่รสชาติมันจะมีความกลมกล่อมอะไรบางอย่าง
อร่อยกว่า
ที่มากกว่าจับฉ่ายนะครับ
น้ำผักอร่อยมากเลย
ครับ ยิ่งเนื้อหมูนะฮะ เวลาตักไปเข้าปากไปปุ๊บแทบจะไม่ต้องเคี้ยวเลยครับเอาลิ้นดุนมันก็แตก <laughs> แบบว่าโอ้โห
เลือดไหลลงคอเลยกินแล้วนะ
คนแก่ทานได้นะฮะไม่มีฟันก็เคี้ยวได้
เออมันนุ่มจริงๆกินกับข้าวต้มร้อนๆนะมาถึงบะหมี่ดีกว่าพี่แมวเห็นเขาดึงมันบะหมี่อยู่ข้างหน้านะ
ใช่ ครับ
โอ้โห
ก็ดึงกันสดๆฮะคือ
พี่ดึงเป็นไหม
จากทานผมเคยฝึกอยู่2 ครั้งครับแล้วผมก็มีความรู้สึกว่าผมจะทำให้ร้านชิบหายผมจะทำให้ร้านชิบหาย คือใช้แป้งเปลืองมากเลยคือแบบ
<laughs> อ่าฮะ
มันทำยากมากครับมันทำยากมาก
โอเค
มันต้องคล่องจริงๆก็คงต้องเปลือง
พี่เก็บตังค์อย่างเดียวพอแล้ว <laughs> โอเค เก็บตังค์อย่างเดียวพอ
เออ เออ
นี่นะคะอันนี้เป็นพอดีอ่ะติ๊กไม่กินเนื้อจริงๆเขามีบะหมี่เนื้อนะแล้วก็มีหมูมีอะไรอีกบ้างคะ
อืม จริงๆก็มีเนื้อกับหมูนะฮะ
มีทุกอย่างใช่ไหมคะ
ตอนแรกว่าจะทำเป็น พวก ว่าจะเล่นมุกไม่เอาแล้วไม่เล่นมุกแล้ว
เล่นก็ได้พี่เวลาเหลือเยอะ
เอาละละ
ใช่เวลาเหลือ
เออ เออไม่มีอะไรไม่มีอะไรก็
เดี๋ยวค่อยเล่นทีหลังก็ได้หรือเดี๋ยวค่อยกลับมาเล่นวันหลังดีกว่า
เดี๋ยวกล้องคัดไปแล้วเดี๋ยวเราค่อยเล่นมุก
ไม่คัดนี่ถ่ายยาวเลย
ครับพี่ไข่ยาว
ถ่ายยาวถ่ายยาว
เอาเลย
โอ้โหบะหมี่เขานะคะ
ที่บอกว่าที่บอกว่าลูกค้าสั่งแล้วเราถึงจะดึงให้เนี่ยเพราะว่าเราต้องการให้ลูกค้าได้ทานของสดสด
ได้ทานแบบสดใหม่
สดสดร้อนๆนะเวลาตักเข้าไปนะแล้วแบบว่าเวลาตอนทานเนี่ยสูดแรงๆอ่ะ เนี่ยแล้วให้มัน
ๆแล้วก็
แบบตีข้างซ้ายข้างขวาข้างซ้ายข้างขวา
อันนั้นมันทอมแอนเจอรี่แล้วพี่ <laughs> เดี๋ยวกันนะเนี่ยถ้าเกิดว่าตรุษจีนนะเขาก็จะต้องกินหมี่ที่แบบเส้นยาวๆห้ามตัดเลยใช่ไหมตรุษจีนอ่ะ
ใช่
แล้วเขากินไงเขากินแบบสุดๆๆไปเลย
นั่นแหละฮะ
ก็กินไปทั้งชามเลยล่ะเออ
<laughs> โอ้โหยยาวเป็นเมตรเลยอ่ะ
เป็นบะหมี่เส้นเดียว
มันมีเส้นเดียว
ใช่มีเส้นเดียวกินยากมากลองก่อน
โอเคโอเค
<laughs> อ่า พ่อให้ฟิล์มกินในฟิล์มมันซูดเก่ง อืม
ลองพูดอะไรสักอย่างสิฮะผมอยากทราบความรู้สึกตอนนี้มากๆเลยว่ามันเป็นยังไงความรู้สึก <laughs> ทำไม เฮ้ยไปกัดเส้นได้ไงเขาห้ามกินขาดเขามันต้องกินต่อเนื่อง
<laughs> มันเลยตรุษจีนมาแล้ว
โอ้ละ
มันหยุดกินไม่ได้พี่กินให้หมดก่อน
นี่แหละครับพฤติกรรมของคนกินคลีน เวลามาเจออะไรแบบนี้ก็มักจะ มีอาการอย่างนี้นะฮะ
อืม อืม อร่อย นี่ไม่กินหมูเลยนะซอสก็อร่อยมาก โอ้
คือคอนเซ็ปต์ของร้านของเราคือรสชาติอย่างราชาราคากากีนัง
เข้าใจตั้ง กากีนัง
นัง
นัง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 
กากากีนัง
โอ้ โอ้ยร้านพี่นี่มาแล้วสนุกอะ
ฮะสนุกเพราะกินอาหาร
ฮะ สนุกพี่คุยสนุกนะแล้วก็อาหารก็อร่อย
ครับ
นะคะแล้วก็แบบว่าอาหารเร็วด้วยเพราะว่าครัวแบบว่ากว้างใหญ่ไพศาลมากครัวพี่นะมีเป็นกระจกแบบว่าคือดูแล้วสะอาดนะคะอร่อยถูกแบบว่าราคาก็ดีนะน่ากิน
ครับ ครับเพราะว่าเราทำไว้เพื่อที่จะให้ลูกค้าสบายใจด้วยเวลามาทานอาหารเห็นการทำงานเห็นรู้ว่าสะอาดแน่นอน
เด็กๆก็บริการดีมาก อืม
นะฮะแล้วก็เวลาที่เจ้าหน้าที่เขามาตรวจเรื่องความสะอาดเรื่องความถูกสุขลักษณะเนี้ย ก็จะเพื่อความสะดวกของเขาด้วยได้เห็นได้อะไรไม่ต้องบอกขอดูหน่อยเขาไม่ต้องขอให้เห็นเลยเข้ามาเห็นเลย
ค่ะ เข้ามาเห็นเลยนะคะโอ้โหเป็นโมเดลร้านที่ดีมากเลยนะคะก็วันนี้อาหารอร่อยนะคะวันนี้
ครับ
มีพี่กั้งนะคะแล้วก็พี่แมวนะมาเล่นเพลงนะคะร้องเพลงให้เราฟังด้วยสำหรับหลายๆคนนะคะที่คิดถึงพี่แมวนะคะก็
ครับ
สามารถที่จะดูต๊ะต่อนยอนของเราได้นะคะแล้วก็อยากจะมาทานอาหารอร่อยก็มาเลยค่ะติ่งไท้ฝูทั้ง3สาขาเลยนะคะก็เดี๋ยวเราจะลงไว้ให้ด้านล่างจอกันแล้วกันนะคะอยากจะสั่งก็
ครับ
add ไลน์ร้านได้เลยนะคะใกล้สาขาไหนก็ไปกินสาขานั้นเลยนะคะพี่แมวเข้าสาขานี้เหรอคะหรือว่าสาขาไหนบ้าง
ครับ ก็ไปทุกสาขาเลยครับ
ไปทุกสาขานะคะ
นะก็ยังไงจะโทรนัดกันก่อนก็ได้นะฮะเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ข้างล่างเฮ้
ขึ้นอยู่แล้วโคนัทนะคะแล้วก็จะ
ขึ้นเหรอ
มากินไก่แช่เหล้านะคะ
ครับอย่าลืมเอาน้องแข็งมาอย่าลืมเอาน้องแข็งมา
แล้ว เราต้องแข่งมาด้วยนะโอเคก็วันนี้ขอบคุณพี่แปงมากเลยนะคะที่มาร่วม
ขอบคุณมากครับ
ให้ความบันเทิงกับต๊ะต่อนยอน STYLE by ติ๊กมิสเตอร์ทีมไม่คิดไม่ฝันเลยนะคะว่าอีฉันจะได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์พี่ๆนะ
โอ้ครับ
โอ้
ไม่นึกไม่ฝันเหมือนกันนะว่าจะได้เจอกัน
ไม่นึกไม่ฝัน โอเคแล้วก็ไม่
ไม่เจอกันนานมากเลยนะดูผมเผ้าผมว่าขาวเลย
นานมาก แก่หมดแล้วนะอายุ100 กว่าปี <laughs> ไม่ใช่ อ๋อเขาแบบเป็นสไตล์เกาหลีเกาหลีพี่
อ๋อเหรอเออ
สไตล์เกาหลีเกาหลีนะคะอาจจะอายุยืนหมื่นหมื่นปี <laughs> โอเค ค่ะฮ่อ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 วันนี้ขอบคุณขอบคุณมากเลยนะคะที่ให้มาชิมอาหารเยอะแยะมากมายเอาจริงๆอ่ะในเมนูเขานะยังมีอีกเยอะเลยนะคะชอบกิน
ได้ แม่นางเวที เมนูเราแพงสุด100 กว่าบาทครับ
อือหือ
ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องแบบว่ากลัวว่าเดินเดิน
อร่อย
มาคนเดียวจะเข้าร้านอาหารจีนเฮ้ยมีตังค์อยู่100
อ่า
กว่าบาท อะไรเงี้ยเข้าได้ครับเมนูเรามีตั้งแต่ ราคาแพงสุดเท่าไหร่ครับจี้
180
แพงสุด180ครับไม่มีราคาแบบจานเป็นพันอะไรเงี้ยไม่มี
ค่ะ อ่าฮะ
นะครับ
โอเค
ก็มาคนเดียวทานได้อิ่มได้มีความสุขได้ครับ
งั้นผมขอสั่งหอยเป๋าฮื้อครับ
ไม่มีไง
หอยเป๋าฮื้อผัดเนยนะครับที่
ห้ามเกิน180นะครับ
เนี่ย
ไม่มีไม่มี
ให้น้องไปดูหน่อยทะเบียนรถอะไร
อะไร โอเค วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะที่ติดตามกันนะคะ ก็ถ้าชอบนะคะ ก็คอมเมนต์ติชมได้เหมือนเดิมนะคะ กับต๊ะต่อนยอน STYLE by ติ๊กมิสเตอร์ทีมทาง Billionaire Channel ของเรานั่นเองนะคะ วันนี้ขอบคุณพี่แมวมากนะคะแล้วก็รวมถึงร้านติ่งไท้ฝูด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ จะเจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ เจ๊กลับบ้านลูกสองเมียสี่